หลังโก่ง พุงป่อง หัวล้าน บุคลิกเหมือนเท่ง ตัวตลกชื่อดังของหนังตะลุง ซึ่งเป็นวัฒนธรรมการเล่นเงาของพี่น้องชาวใต้บ้านเรา และถูกนำเอาบุคลิกนี้ไปสร้างเป็นตัวการ์ตูนในแอนิเมชันเรื่อง Dracula Dog Show ซึ่งเป็นผลงานของบริษัท B-Boy Character จำกัด โดยบอยโกสิยพงษ์นักร้อง นักแต่งเพลง และโปรดิวเซอร์ชื่อดัง ซึ่งสร้างจากบุคลิกของนักแสดงตลกอาวุโสไทย คือล้อต๊อกท้วมทรนง เทิงสติเฟื่อง และหัวล้านตัวโก่งพุงป่องคนนี้ก็คือ สีเทา ออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 18:30 น.ทางช่อง7สี เมื่อปี 2545 หรือเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา นักพากย์ที่เคยพากย์หนังสดๆ ต่อเบื้องพระพักตร์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นักแสดงตลกรุ่นลายคราม ท่านนี้มีชื่อว่า สีเทา หรือชื่อจริงว่าจรัลเพ็ชรเจริญ น้อยคนนักจะรู้ว่าลุงสีเทาคนนี้เคยรับราชการตำรวจมาก่อน สีเทาเริ่มต้นชีวิตในวงการบันเทิงด้วยการเป็นนักพากย์โดยการชักนำของเสน่ห์กมรชุน ให้ลองเข้ามาแสดงเป็นตัวประกอบหนัง ในบทตลกควบคู่กับการพากย์หนังไปด้วย หนังเรื่องแรกที่เล่นเป็นตัวประกอบก็คือเรื่อง ฟ้าธรรมาธิเบศรนำแสดงโดยวิไลวรรณวัฒนพานิชกับพันคำหรือพร้อมศิลป์ศรีบุญเรือง ฉายเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2499 ตามมาด้วยเรื่อง สี่สิงห์นาวี นำโดยวิไลวรรณพันคำและสุรสิทธิ์ ฉายเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2499 เรื่องเล็บครุฑนำโดยอมราอัศวนนท์และลือชัยนฤนาถฉายวันที่ 12 พฤษภาคม 2500 และยังมีผลงานตามมาอีกหลาย ๆ เรื่อง หนังไทยยุคนั้นคือหนัง 16 มม ครับ เป็นหนังที่ยังไม่สามารถบันทึกเสียงลงบนแผ่นฟิล์มได้ จึงต้องอาศัยการพากย์สด นักพากย์ยุคนั้นก็มีหลายคน เช่นป้าจุ จุรีโอสิริ สมพงษ์วงรักไทย เสน่ห์กมรชุน และอีกนักพากย์ที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์อย่างสีเทา พากย์หนังไปด้วย เป็นนักแสดงตลกไปด้วย อีกทั้งยังรับราชการตำรวจในตำแหน่งโฆษกวงดุริยางค์ตำรวจไปด้วย คืออยู่ในราชการตั้งแต่ประมาณปี 2520 จนเกษียณอายุราชการ ด้านการแสดงปี 2558 ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์นักแสดงเกียรติยศ รางวัลจากชมรมวิจารณ์บันเทิง ปี 2548 สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม เรื่อง มหาลัยเหมืองแร่ รางวัลโทรทัศน์ทองคำปี 2547 รางวัลเกียรติยศคนทีวี รู้จักผลงานของท่านแล้ว ทีนี้เรามารู้จักประวัตินักแสดงอาวุโสท่านนี้โดยสังเขปดังนี้ครับ สีเทามีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าจรัลเพ็ชรเจริญ เกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2475 ที่อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี บิดาคือจ่าสิบเอกเมฆเพชรเจริญ เป็นอดีตนายทหารเรือ ส่วนมารดาคือจรูนเพชรเจริญ เป็นแม่ค้าขายขนมหวานที่ตลาดใกล้บ้าน ตอนเป็นเด็กเขาจึงมีโอกาสได้ชิมขนมรสมือแม่ทุกวัน พอจบการศึกษาที่บ้านก็ได้เดินทางเข้าเมืองกรุง มุ่งล่าฝันเพราะอยากเป็นดารานักแสดงกับเขาบ้าง และมีใจอยากเป็นนักพากย์มาตั้งแต่เด็กๆ เพราะได้ซึมซับประทับใจการพากย์หนังตะลุงอยู่ไม่น้อย สีเทาได้เจอกับเสน่ห์โกมารชุน นักแสดงตลกและนักพากย์ชื่อดังขณะนั้น เสน่ห์เลยชวนมาเล่นหนังและเป็นนักพากย์ด้วย โดยปีที่มีผลงานแสดงครั้งแรกของสีเทาก็คือ เขาเล่นเป็นตัวตลกตัวประกอบอีกหลายเรื่อง ตั้งแต่หนังยุค 16 มม เรื่อยมา ควบคู่กับการเป็นนักพากย์ไปด้วย และความประทับใจสุดซึ้งในอาชีพนักพากย์ของเขา คือการได้พากย์หนังต่อเบื้องพระพักตร์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นำความปลาบปลื้มปีติมาสู่สีเทาและวงตระกูลเป็นล้นพ้น สีเทาเล่าว่าเคยมีโชคดีที่สุดในชีวิต ที่เคยมีรับสั่งให้ลุงไปพากย์หนังถวายในวัง ลุงทั้งตื่นเต้นทั้งเกรงไม่เป็นอันกินอันนอน แต่ก็ต้องทำเต็มที่ โดยที่นั่งพากย์วันนั้นห่างจากพระองค์ท่านไม่กี่เมตร หนังที่ฉายคือเรื่องแม่นาคพระโขนงเวอร์ชั่นสุรสิทธิ์สัตยวงศ์และปริยารุ่งเรือง ก่อนหนังฉายในหลวงท่านเสด็จมารับสั่งกับผมว่าเธอพากย์ในโรงยังไงก็พากย์แบบนั้นให้เราฟังเลยนะ คราวนี้แหละหายเกรงใส่ภาษาชาวบ้านอย่างเต็มที่เลย ขณะพากย์ก็เหลือบไปมองพระองค์ท่าน เห็นพระองค์พระสวนเป็นที่พระสำราญเราก็ดีใจคิดว่าพระองค์น่าจะโปรด พอหนังจบพระองค์ท่านเสด็จมาตรัสว่าเหนื่อยไหมล่ะ ทานข้าวก่อนนะ หนังที่เธอพากย์สนุกดี เท่านั้นแหละครับ ความเหน็ดความเหนื่อยมันหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยครับ ปี 2537 ลุงสีเทาล้มป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตก หมดสติไม่รู้ตัวไปตลอดคืน อาการรุนแรงจนหมอบอกว่าหากส่งโรงพยาบาลช้าไปอีกไม่กี่นาที ก็อาจเสียชีวิตได้ ลุงสีเทาเล่าว่า ตอนนั้นจะไม่มีสีเทาอยู่แล้ว ป่วยจนอาการมีแต่ทรุดลง เป็นตายเท่ากัน ลุงสีเทาล้มป่วย อาการเป็นตายเท่ากันอยู่ทั้งคืน วันรุ่งขึ้นเมื่อได้สติ ลืมตาตื่นขึ้นมา ก็พบว่ามีดอกไม้เยี่ยมไข้มาถึงห้อง ผู้ที่อัญเชิญดอกไม้นั้น เผยว่าเจ้าของดอกไม้ฝากบอกลุงเทาว่าขอให้หายเร็วๆนะ เมื่อรู้ว่าผู้พระราชทานดอกไม้คือในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถความปลื้มปิติก็ล้นใจ จนแทบจะหายจากโรคร้ายเป็นปลิดทิ้งชั่วพริบตา ดอกไม้พระราชทานในวันป่วยเจียนตาย จากบุคคลที่ลุงเทิดทูนที่สุดเป็นยิ่งกว่ายาขนานเอก ลุงสีเทามองดอกไม้ด้วยความปิติทุกวัน ดอกไม้ที่ไม่มีวันจะเหี่ยวแห้งโรยราในความรู้สึกของลุงเลย พอพระองค์ท่านพระราชทานดอกไม้มาให้ อาการของผมก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ในหลวงทรงทำให้ผมมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง เป็นผู้ให้ชีวิตผม ถ้าผมสามารถทำอะไรที่ถวายให้พระองค์ท่านได้ ผมก็จะทำ แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม ลุงสีเทาหรือจรัลเพ็ชรเจริญ มีชีวิตยืนยาวต่อมา จนมาเสียชีวิตในวันที่ 17 ตุลาคม 2559 สิริอายุ 84 ปี ที่โรงพยาบาลชลประทาน จังหวัดนนทบุรี ด้วยอาการปอดติดเชื้อ ลุงสีเทาสมรสกับยุพินแก้วประเสริฐ มีบุตรด้วยกัน 3 คน และมีลูกติดจากภรรยาเก่า 1 คน ลุงสีเทาได้บริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่แก่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย กระทั่งวันที่ 19 ธันวาคม 2463 เวลา 9 นาฬิกา ที่วัดบางบัว เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีฌาปนกิจลุงสีเทาขึ้น มีผู้ร่วมงานส่งลุงเป็นครั้งสุดท้ายมากมาย ลุงสีเทาฝากผลงานด้านความบันเทิงไว้แก่เรามากมาย ให้ผู้เกิดหลังได้บันเทิงสุขและศึกษาสืบค้น สืบไป ทาง 69 STORIES ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของลุงสีเทามา ณ โอกาสนี้ด้วยครับ